สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรื่องที่เราจะได้เรียนในวันนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานเกษตร การดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ หัวข้อที่เราจะได้เรียนเป็นเรื่องของการพรวนดิน ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน การงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เปิดหน้า 58 ถึงหน้า 59 รอคุณครูเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ การดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ เป็นการช่วยทำให้ดินร่วนซุย และระบายน้ำได้ดี ต้นกล้าจะดูดซึมสารอาหารในดินได้สะดวก จึงเจริญเติบโตได้ดี วิธีพรวนดินทำได้โดยใช้ส้อมพรวน พรวนดินรอบๆโคนต้นกล้า และขนาดพรวนดินอาจใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นกล้าได้รับสารอาหารมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่คือตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินนะคะ ส้อมพรวนค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนการพรวนดิน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมส้อมพรวน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดิน ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ส้อมพรวน พรวนดินรอบๆโคนต้นกล้า ระวังไม่ให้ถูกรากนะคะ เนื่องจากต้นกล้าเหล่านี้รากยังอ่อนอยู่ ถ้าเกิดว่าส้อมพรวนตรงนี้นักเรียนพรวนถูกรากจะทำให้รากขาดออกจากกัน หรือรากได้รับความเสียหายแล้วต้นกล้าก็จะเน่าตายเนื่องจากว่ารากที่หยั่งลึกของต้นกล้านั้นได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลย ทำความสะอาดอุปกรณ์หลังการใช้งานทุกครั้ง และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อที่อุปกรณ์เหล่านี้จะได้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกหลายๆ ครั้ง เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนด้วยค่ะ เป็นไงคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้จบไปแล้วนั้น คุณครูก็มีภาระงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัด รายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพ และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มนี้เลยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพ หน้า 94 เรื่องการพรวนดินค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบและทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งคุณครูทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ